ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับร้านแจ่วฮ้อนแม่สมศรีศูนย์รวมอาหารอีสานค่ะ สถานที่ตั้งบ้านเลขที่ สี่ร้อยยี่สิบหก หมู่ สิบหก ตำบลปะลานค่ะ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ติดกับปั๊มบางจากทางไปพุทไธสงจ้า พ่อกับแม่เพิ่นเป็นคนที่มักอาหารอีสานอยู่แล้ว มักแจ่วฮ้อนอยู่แล้วนะคะ เพิ่นก็เลยเฮ็ดของไปขายตลาดนัด เฮ็ดเขียงเนื้อ ขายพวกต้ม พวกลาบ ก็ขายมาโดนเติบค่ะ เป็นสิบห้าปีเลยจ้ะ ที่นี่ก็เลยขยายกิจการ มาเป็นนี่แหละค่ะร้านแจ่วฮ้อนแม่สมศรีจ้ะ เฮามีห้องแอร์บริการลูกค้าน่าสิสักห้าสิบหกสิบคนได้ค่ะคันเกินนั้นไปก็จะฮ้อน หรือว่าลูกค้าอยากสะดวกนั่งข้างนอก อันนี้ก็ตามสะดวกได้เลยค่ะ เอาดอกกะมีหลายโต๊ะจ้ะประมาณหกเจ็ดแปดซุ้มค่ะกลางแจ้งก็นั่งได้ก็ได้เกือบร้อยคนเลยค่ะ มีพวกอาหารอีสาน พวกต้มผัดแกงทอด มีเนื้อแดดเดียวทอด ต้มขม อุเพีย แบบนี้ค่ะ เป็นแจ่วฮ้อนค่ะ เมนูเด่นที่ลูกค้ามาชอบสั่งก็แจ่วฮ้อน ลาบก้อย น้ำตก พวกย่างเสือย่างลิ้น ข้อหมูย่าง น้ำตกเนื้อเสือค่ะ เนื้องัวนี่เขาก็ไปเอาน้ำเขียงเนื้อตามตลาดที่เพื่อนขาขายเนี่ยแหละค่ะค่ะสดๆเลยเขาก็ไปลาดตอนตีสามถ้าเกิดเป็นพักจังเสียก็ตื่นตีสี่ไปซื้อเพื่อที่จะได้ของสดนะคะ จะเปิด สิบเอ็ดโมงค่ะ จะปิดสี่ทุ่มค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่ามีลูกค้านั่งเรื่อยๆเขาก็เปิดหอดตีหนึ่งตีสองก็ได้จ้ะ ลูกค้าเข้ามาตอนเที่ยงส่วนส่วนน้อยค่ะ ถ้าเป็นส่วนมากสิเป็นหกโมงแลงขึ้นไปค่ะ เป็นต้นไป ส่วนมากสิเป็นข้าราชการแถวนี้จ้ะ น้องกับโปรโมทไปทางท้องถิ่นค่ะ ในกลุ่มอย่างพวกเนี้ยค่ะ เพจซื้อแจ่วฮ้อนแม่สมศรีเลยค่ะ ตามโตเลยค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สาม สอง เจ็ด หก เก้า เจ็ด ค่ะ โทรสั่งได้เลย แจ่วฮ้อนแม่สมศรีเปิดต้นตำรับแจ่วฮ้อนน้ำข้น หอมกลิ่นสมุนไพรไทย รสชาติเข้มข้น ครบทุกรสความอร่อยค่ะ